อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมวันนี้เอามาตามแนวทางเซียนขุนไก่พี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา เนาะเข้าเต็มเต็มอีกเนาะแต่ว่าเพิ่นฟันล่างพี่น้อง เลขที่ทีมงานได้มาไปตามมางวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาสี่สองอ่า หนึ่งสอง แล้วก็เจ็ดสองเนาะ แต่ว่าเลขออกสองเจ็ดครับ ออกออกเป็นตัวกลับแล้วก็ขึ้นบน เนาะแต่ว่าส่วนมาก เลขเพิ่นจะมาล่าง แล้วก็ตรงๆด้วยไม่ต้องกลับด้วยตามงวดที่ผ่านมา อ่าเป็นตัวกลับแล้วก็ขึ้นบนพี่น้อง แต่ว่ากับเข่าครับผมเนาะ อ่ารอติดตามน้ำกันสำหรับวันนี้ครับผม จะเป็นยังไงบ้าง เนาะเซียนขุนไก่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเนาะ รอคอยกันมาด่วนค้นถามกันมันนึงถึงถือสายแทบใหม่ นะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่ามีคนได้โชคได้หมาน้ำเพิ่นบ่งวดที่ผ่านมา อ่างวันนี้อย่าพลาดครับผมรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนครับเอาสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเอามาแล้วพี่น้องเซียนขุนไก่ เนาะเป็นจังไดงวดหันงวดที่ห้าแม่นบ่
อืม
สองเจ็ดว่าหันงวดที่ห้า
ที่หาย
อ่า ก็แม่นสม เพิ่นว่าอีดีเนาะ
เรามึงเนี่ย
อ่า โอ้เพิ่นได้มาสี่งวดติดหางวดว่าหันแม่นบ่
อืม
อ่าเขาเจ้า เป็นเลขรุดมาบ่หรือว่าเป็นเลขซ่องหรือเป็นเลขแบบใดก่อน
นี่ซ่อง
เลขซ่อง สี่คู่
สามคู่
สามคู่โอ้สามคู่ มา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 สามคู่ทุกงวด
ทุกวันเลย
ทุกงวดเลย แล้วก็ถือมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันมา
ที่เงินหาเงินมันนะแต่มันมันล้างมันออกบนเนี่ยเนี่ย
อ่า เออแต่ว่างวดที่ผ่านมาขึ้นบนเนาะ
บน
ทุเทียจะมาตาราง
ตาราง
อ่าแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลุดเนาะ
ไม่ได้ที่นะ
อ่ายังบ่ทันได้หลุดแต่ว่างวดที่ว่าหันพี่น้องพากันเห็นบ่เพิ่นเขียนให้แล้วเขียนให้อีกนี่ชุดเดียวเท่านั้น อ่า นี่ อืม ออกชุดนี้ อ่าออกสองสองเจ็ด อ่าแต่ว่าไปขึ้นบนเนาะ เอาแต่ก็ก็ถือว่าเอาช่วยเพิ่นเบิ่งแน่นี่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่พี่น้อง อ่านี่คืองวดที่ผ่านมาครับอ๋อ อ่าแต่ว่าไปขึ้นบนพี่น้องปกติเพิ่นจะฟันล่าง เลขซ่องตัวนี้เป็นเลขซ่องล่าง อ่า เฉพาะล่างอย่างเดียว อ่า แต่งวดที่ผ่านมาผิดผัวขึ้นบนเนาะ ก็เสียดายพี่น้องเนาะบัดมิฉะนั้นพี่น้องจะพลาดครับผมเนาะเอาไว้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ทั้งบนทั้งล่าง เนาะเอาไว้ทั้งบนทั้งล่างไปกลับพร้อมแม่นบ่ กันผ่านเนาะ
ไม่เข้าใจแล้ว
อ่าแล้วแต่ใจ เออ เอางวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ห้างวดที่หกจะเป็นตัวใด ให้พี่น้องรอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน เนาะเซียนเพิ่นจะมาชี้แจงสู่ฟังครับผม อ่า เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดมีตัวใดแน่มาฝาก ฮะ เห็นว่าไป
เนี่ย
โอ้ใส่ เอ้า
ว่านี่ฮักก่อนมันนี่บ่ฮักก่อนบ่ฮักก่อนออกนี่บ่ฮักก่อน
เฮ้ ใช่ข้อยได้ยินเจ้าว่าอัน
บ่ฮักก่อนมันดอกสูงเก่าบ่
มันสิว่า มันสิมาสองเจ็ดสองอีหยังอยู่งวดเดี๋ยวเห็นอยู่เอาว่าจังไดว่ามา
งวดก่อนมันออกศูนย์เก้า
อ่า
มันนี้งวดต่อมามันออกสามสอง มันนี้งวดนี้มันสี่สามเหมือนเนี่ย
เฮ้อ
งวดนี้มันสี่สามเหมือนเนี่ย
เอามาไปเลยงวดก่อนงวดใด
งวดนี้มันออกกันเก้าศูนย์เนี่ยเก้าศูนย์เนี่ยเอาศูนย์เก้าหาหนึ่งเนี่ย มันออกศูนย์เก้า
อ่า โอ
ต่อมาออกกันสามสองนี่
้ อ่า
เด็กอยู่เก้านะ วันนี้มันเป็นสี่สามมันนี่
โอ้
มันตัวมันหาหนึ่งนี่มันหาหนึ่งมันอยู่เก้ากันหาหนึ่งออกหาหนึ่งอยู่
อ่า
มันนี่ตัวมานี่ก็มันก็ก็หกก็หกสาม
หกสาม
อืม
มันจะมีในสูตรบ่
มันมันนี่มันเป็นเก้าหกหรือมันเก้าหกหรือมันเก้าหกอื้ม
โอ
แต่ว่าหกหาเนี่ยหกหามันไม่อยู่บนเก้าก็ นั่นแหละหาแต่ว่ามันในสามคู่นี่มันเป็นมันเป็นบนขึ้นล่างในสามคู่นะนี่นะ
เออ
สามคู่นี่เป็นบนขึ้นล่าง เก้าหกสี่สามหกห้าเนี่ย มันอยู่ทั้งบนทั้งล่างแหละ ได้ว่าได้ไว้ไว้เอาเอาไว้ก่อนก็คู่หนองรถ
โอ้ เออ
<laughs> ถ้าขอยี่ว่าเป็นเจ็ดหาเป็นล่างนี่
คิดว่า
อืมใจข่อยนะ
ตามคันมาตามสูตรแม่นบ่
อืมแต่ว่าใครพระเจ้าซื้อเจ็ดห้าหกห้าสี่สามเก้าหก
โอ้สี่คู่
สี่คู่
เน้นเลยแม่นบ่
ไม่ต้องกลับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
บอกกลับเลยก่อนลงไปนะ
โอ้
บอกกลับเลยเป็นบนล่างแต่ว่าว่าว่าล่างว่ามาเจ็ดห้าคือว่าคนว่าแต่ว่า
โอ้โอ้ อ่า
ต้องคนว่าธรรมดาซื้อบนล่างแล้วนะ
เอาบนล่างไปก่อนแล้วเนาะ
แต่ว่าเก่ากับซี่วิ่งอันแต่ว่าล่างกับกินเจ็ด
โอ้อันนี้เป็นเลขสูตรของเซียนขุนไก่
เขามาเขามามันมาข้องนี่ออกเขาแบบนี้ออกมันอยู่มันเก่าออกตัวเก่านะ
อ่าอ่าอ่า
หมดเกี่ยวกับอะไรกันนะ
สถิติว่าเถาะ
อืมตีมันออกมาหยุดเก่าเลยหมดจุดใหม่
อืม
เก่าลักธรรมดาเก่าลักสิบเก่าหกสี่ลักสิบสี่สาม มาหกกับหกห้า
เออ
ล่างล่างเจ็ดห้าอันนี้เท่าไหร่มันใจคนมากนะ
อ
ถ้าไปเจ้าคนกับซื้อบนล่างหมดที่คู่นึงเลยเนาะ
ื ม
ก็สามตัวมันมักหกหนึ่งหก เก้าหกกับหกสี่สาม
หกเก้าหกหกสี่สาม
ก็สองตัวมันซับไปครับมันเที่ยวขึ้นเที่ยวถือขึ้นบนนะสี่สามนะ
อ่า
เที่ยวตีลงล่างนะมันซับกันนี่เหมือน
อ
มัน มันืซับลง
ม
ทุนเก่ามันออกบนมันสามสองนี่มันออกล่างมันงวดอันหกสามสามสองออกล่าง
อืม อ่า
งวดนี้มันหกหาเนี่ย แต่ตัวนี้มันนี่ อันนี้เป็นที่สามนี่สามสองอันนี้ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเป็นบนสามสองเป็นล่าง
อ่า เออ
ที่สามนี่เป็นล่างไปแล้วกัน มันก็ล็อกสิบบันเก้าหก
อืม
ก็หกสาม ก็หาหนึ่งก่อน
อ่ะ
นี่แหละ
โอ้มันสิซับกัน
ทับกันแต่ว่ามันจะได้บนล่างนะ
อ่าแต่ว่า
แต่ใจแต่ใจข่อยมักตัวเจ็ดหาล่างเนี่ย
โอ้ส่วนตัวเจ้าของสูตรเพิ่น
ข่อยมักเจ็ดหาล่าง
ชอบเจ็ดห้าส่วนตัวล่างด้วย
อืม อืมตัวสามตัวนึงโถที่บ้านบนคือบ่
อ่า เอ้าอันนี้ก็ที่บ่เอาหกหกห้า
เอาเอาคือต้องตัวก่อนหมด
ฮะ อ่าหรือว่าจะไหนเขียนบ่คือหมู่
เอาไปสองตัวกันแล้ว
แต่ว่าสามตัวพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาสองชุด
อืม
อ่าหกเก้าหก หกสี่สาม อ่าแล้วก็หกห้า
อืม แต่แต่คนมักเจ็ดหาล่าง
แต่ว่าส่วนตัวมักคักๆก็คือเจ็ดห้าล่าง โอ้คนนำมาหลายงวดเลย
แต่สามคู่นี่นะสามคู่หันเกหาบ่มาสามคู่มันหมุนทั้งหมุนทั้งล่างธรรมดามัน
อืม
เก้าลักสิบเลยเหรอสี่กับลักสิบเลยธรรมดามันนะ
อ่า
เขากับลักสิบเลยเลย
ครับมันสิมาเต้
ตามมาตามนั้น
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
กันไม่เป็นยันยันไปถือซื้อบนล่างกันได้สี่คู่ไปเนี่ย
อืม
พี่น้องนะพี่น้องเป็นเด็กสื่อ
โอ้ขั้นว่าสังกัดเอาไว้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างพร้อมเลยเนาะ
เราข่อยประกาศที่เขาซื้อตรงนี้สิ
ของเจ้า
ประกาศ
เออ
ถือถือกันไป
ใครยังมาดอกมามีแต่ถือ
ถึงไม่ได้
ถือเมียดา โอ้ยังบอกมาถือตลอด
นี่ตลอดไม่ได้
แต่ว่าถือเมียดาเต้ โอ้
ที่ล่างออกบนที่ต้องต้อง
เออซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกตัวกลับเออ
ที่มาหาศูนย์หาก่อนหาศูนย์
เออ
ที่บนลงล่าง หกสามดีกว่าหกสามประกับ
เออ
หกสามหกเนี่ย
เออ หาหนึ่งเลย
ฮะ
หาหนึ่งกับบ่กลับ ซื้อหนึ่งหา
ซื้อซื้อมาตัว
อืม แต่ว่าออกบ้านนี่ถือตลอดแม่นบ่
ก็ถือ
ถือ
ถึงมีนะ
ถือเมียดาตลอดเลขถือกันแต่ว่าถือเมียดาที่กัน
เมียควันเซ่หมดแล้วซื้อตซื้อตารางบางบุญ
เออ โอ
เมียว่าสลองควันเซ่
้ เออเมียดีใจน้ำไหล ป้าโถ
ดีใจว่าที่บ่ซื้อบ่ซื้อบุญนะ
เออ โอ้
ควันเยอะๆหัวดิ
เออ ป้าโทป้าโท
เขาถือเป็นหมื่นเป็นแสนเขาถึงเศร้าบาท
เออผู้เจ้าของสูตรดิที่
เก้าสี่มาถึงเศร้าบาทมา
เออ
หกสามบนก็ถึงเศร้าบาท
เออ
บัตรหกสามสามหกหนึ่งซื้อแต่หกหกสามเก้าสองสามหก
เออ
ประกับ
โอ้ก็เลยว่าเป็นที่ไปที่มานี่ออก
เขามีดวงเนาะให้เรียนเลย
ออกมายังไม่ถือตลอดถือเมียดาตลอด
ประกับ
เออบ่กลับพี่น้อง
ต้องไปประกับประกับบอกเลยประกับไป
นี่ฉะนั้นพี่น้อง ระวังไว้เลขเพิ่นให้ถือตลอดพี่น้องเนาะแต่ว่าต้องไปกลับพร้อม เอ้า
พระเจ้าถือว่าพระเจ้าถือเป็นหมื่นเก้าหมื่นของเขาถือเศร้าบาทเนอะ
โอ้เอาเอาผู้ใดเอ่อ ใครที่รอเอ้ามันเป็นเลขชุดเดียวกันบ่กับเลขที่ว่าถือค้างว่าติดนี่
บ่บ่แม่น
ที่
บ่แม่นทาก่อน
ทาก้อนอันนั้น
ทาก่อน
โอ้ตัวนั้นทาก้อน
ซื้อไปโลดมือกันละบ่ถือเอาเลยจะได้
อ่ะมันกับบ่เนี่ยบ่คือกันแม่นบ่
บ่รู้
อาจจะมาตรงกันก็บ่รู้
คือกันซื้อไหม
ชื่อตื้ม
เอาเอาซื้อตัวให้หน่อยๆซื้อไร
คันว่ามันตรงกันเด้
อืม
โอ้แต่ว่าเลขตัวนี้คือเลขสูตรของเจ้าเอง
ข่อยต้องข่อยต้องข่อย
โอ้พี่น้องล่างเน้นเน้นเม็ดเดียวเจ็ดห้า
เมื่อเกินกันต้องคิดว่า
อ่าเอาสำหรับตัวนั้นรอติดตามอีกแม่นบ่
ตามตัว
ตามว่าจะมาตัวใดพี่น้อง
ให้มันมาเดี๋ยวไปให้ไว้นะให้มัน
อ่าชุดนั้นจะมีแค่สามตัวสามคู่เนาะ
อืม
อ่า
รักเดียว
แต่ว่านี่เป็นสูตรของเพื่อนเองเด้อพี่น้องเด้อ
รักเดียวรักรักเดียวนะสามตัวเนี่ย
อ่าอ่าชุดนี้ก็ถือตลอดพี่น้องถือเมียได้ตลอดเอาจับเอาโซ่ให้เพื่อนด้วยเอาสามตัวมีชุดสามตัวแล้วก็สองตัวด้วยอ่าตรงๆเลยมามักสุดใจได้ไหมว่าเจ็ดห้าเนี่ยลางเนี่ยลางความเลยเป็นบ่
ถ้าต้อง คิดเอานี้ล่างเอาล่างเอาคิดหาล่างไว้
โอ
แต่พ้อข่อยดิแต่พอข่อยเด้อ
เอาเฉพาะเอากะทิ เอฟ ซี ลงทุนก็จะลงทุนน้ำเส้นตัวเส้นผู้คนคิดมากกับเขาเจ้าคิดเขาเจ้ามักตัวใด
แต่เจ้าไอ้เพิ่นซื้อบนล่างโลด
แต่ว่ากันไว้พร้อมเต้
ตามใจเพิ่นเนี่ย
อ่าให้กันไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเสี้ยนเพิ่นเตือนมาแล้วแต่ว่าของเพิ่นนี่บ่เป็นหยังเพิ่นว่าอ่าอ่าถือออกมาก็ถืออย่างเดียวเออถือเมียดา
แต่คิดว่านี่จะมันมันจะให้มันเจ้าเขาเจ้าไม่ที่มันเป็นสี่สามนะคิดว่านี่นี่
คิดว่าเลขคันมันสิชนกันนี่ติ
เป็นสี่สาม
โอ
สี่รับก็คงคิดว่านะ
้ เพราะว่าบ่หนีกันดอกแม่นบ่เลขแม่นบ่
มันไม่เห็นมาก่อนสามสองเราเห็นมันมาก่อกัน
อ่ะ
มันเป็นสี่สามไหม
เพราะว่าเลขแต่ละงวดมันบ่หนีกันเนาะแต่เลขจับคำนวณกับที่ว่าเขาเจ้าลอกมาน่ะเนาะ
บ่ ใกล้ๆกันเนี่ย
อ่าเลขบ่หนีไกลพี่น้องเนาะเลขมันบ่หนีไกลกันเพิ่นว่าเลขเพิ่นอ่าได้มาตลอดพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวเซียนเพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดห้าล่างเม็ดเดียว
อืม
อ่า
ก็หกก็หกก็สี่สามจะได้เห็นล่างบุญมาจาก
ไผสิ อ่าแต่ว่าเก้าหกกับสี่สามนี่ก็
มันทับกันไหมมันแค่ตัวนึงที่สามบนก็หกล่างเห็นไหม
โอ
ถ้าไปทำมาเห็นไหม
้ อ่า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 เฮาก็เลยว่าต้องเอาไว้เนาะ
ไม่ตัวอะไรเนี่ย
ต้องจัดไว้จักหน่อยมันบ่
อืม
โอ้
ไม่ว่าหกหาในกันตายทั้งนั้นกันนะ
อ่าหัวขากัดไว้จักหน่อย
อืม
แต่เน้นเน้นนั่นละติเก้าหกกับสี่สาม
ที่สามสามารถมันสามารถบุญให้ล่างตัวสองตัวเลย้
โอ พี่น้องอ่าแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
สี่คู่เมียหน่อยที่สี่รถ
เออสี่คู่ครับผม
หน่วยคู่บ่ถือกันบ่
อ่า อ่า เอามันกับบริเวณบ่นอนพี่น้องเนาะฝากตั้ง เอฟ ซี ไว้เนาะสำหรับชุดสี่ตัว อ่าที่ว่าเลขซ่องเพิ่น
สามตัว
อ่าสามคู่
อืมแล้วคู่
อ่าสามคู่ รอติดตามเหมือนกันว่าจะมาตัวไหน จะพลาดเด็ดขาด
แต่มาดีปล่อยให้เอาเอาไม้มันกลางให้เนาะ
อ่าถ้าได้มาเซียนเพิ่นจะนำมานำเสนอให้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้ครับผมเนาะเป็นกำลังแรงใจครับเนาะงวดที่ผ่านมาเขาเต็มๆงวดที่หาเนาะเป็นงวดที่หาของเขาเจ้า เนาะแต่เฮาได้มากมันก็เขาอีดีเนาะ
อืม
อ่าก็ถือว่าเขาเจ้าแม่นเติบพี่น้อง ได้แค่มันว่างวดนี้ก็ได้
ได้
โอ
จะห้อง้เขากันตัวห้องว่าเขามาจับกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า มิฉะนั้นกันไว้ทั้งบนทั้งล่างไปกลับพร้อม แต่พี่น้องเด้ออันนี้เป็นสูตรของเซียนขุนไก่เพิ่นเองเนาะ มักกระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อสูตรนี้ครับ
ซึ่งเมืองจำมาโจใจเนาะ
อ่าซุ่ม เอฟ ซี เพิ่นติดตามประจำดูดีว่าเพิ่นว่า
อืม
อ่า โอ้ อันนี้เป็น เอาฝากตามพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจอย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องสำหรับงวดนี้ เนาะเซียนขุนไก่เพิ่นจัดมาให้แล้วนำเสนอมาให้แล้วเพราะว่าทางเดินของเด็กนี่ยังซี่แหละ อ่า พี่แต่ว่าให้ เอฟ ซี ซื้อไปกลับพร้อมบนล่างพร้อม
แต่ว่าผู้ผู้บอกว่ากลับ
อ่าผู้บอกนี่ออกมาก็ต้องถือตลอด
ถึงไม่ได้
ถือเมียด่าตลอดอ่าเพราะว่าเพิ่นมั่นใจสูตรของเพิ่นซะเหลือเกินพี่น้อง
ไม่แม่มาหายจะพูดเมียมาของมันเลยบ่กลับ
เออ
มันซื้อบนล่าง
เอาตามนั้นละพี่น้อง